สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ มื้อนี้มาหลกกล้าเด้อพี่น้อง ธรรมชาติขนาดเลย อ้าย พู้นผู้หลกกล้า
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> เฮาบ่มีตอกมานำ เฮาก็ใส่ตอกธรรมชาติ อ้ายลาวก็หัวดีขนาด มีตอกธรรมชาติ มีฮอดไข่ หอยเชอรี่ กล้ากำลังงาม มาสามข้าวจ้า มาเด้อ มาสามข้าวซอยกัน กำลังงาม ข้าวก็ดี มาเบิ่งข้าว เบิ่งจอกมาดูผลงาน หว่านหว่างน้ำท่วมหว่างหั้นนี่ล่ะ ฝั่งทางนี้ได้ไถกลบตู้เฟี้ยงไว้มันละงาม ปุ๋ยธรรมชาติ ธรรมชาติ ใกล้หนอง ฝนบ่มาหลายมื้อน้ำก็บก นี่ตอกเฮาหลายๆ เป็นตอกแบบดีเลย บ่ต้องจักตอกยากพี่น้องเอ้ย เอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เวียกสิบ่แล้ว <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อจ้า ฝากติดตามนำแหน่ ฝากผลงานนำแหน่ค่ะ เว้าบ่ค่อยเก่งดอก หัดก็เฮ็ดเล่นไว้ถ้าเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ